គេរត់ថ្លៃរោផរប៉ះមើត ប៉ះមើតเลย
สวัสดียามดึกครับ วันนี้มาชมผักสวยๆ ที่ร้านเมืองตลุงผักสดนะครับ ก็ยินดีนะครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ เมืองตลุงผักสดนะครับ วันนี้ก็มาชมผักที่เราขึ้นมา ทางร้านที่มาพร้อมขายให้ลูกค้าครับ ฝั่งข้างบนเป็นผักยกถุงนะครับ เป็นผักยกถุงหมดเลย เอา โจรใต้มาจากไหน <laughs> โจรใต้มาจากไหนมาเข้ากล้องนี่
ว่าไทยเคยสิเก้าเข้ามาเด้อ
<laughs> ดึกๆ ครับ ยังไม่มีลูกค้ามาซื้อเลย ลูกค้าไปไหนหมดไม่รู้ ไปกินไอ้
ข้าวจะมากิน
ไอ้อะไรนะ อยู่จางวางอะ
โรงทาน
โรงทาน โอ้ โรงทานวันนี้เงียบอยู่ ร้านขายของเงียบมากครับ โรงทาน โรงทานเยอะครับ อย่างนี้
อันนี้กี่บาทเอง
แตงเล็ก แตงถูกครับ ช่วงนี้แตงถูกมาก ถูกด้วยสวยด้วยเนาะ นี่ครับ ดูแตงครับ ถูกด้วยสวยด้วย นี่แตงเล็ก แตงใหญ่ แตงใหญ่โล 10 บาทเอง แตงเล็กโล 15 บาท โอ้ โหชนะ เราโทษเลย แต่กะหล่ำเลิงครั้ง กะหล่ำ
เมื่อวานเต้
กะหล่ำเลิง กะหล่ำเลิง รวยเจ็ด
โลลัง
<laughs>
โอ้ย ทำไมพี่ทำ ทำไมเจ๊ทำอะไร ไม่เคยไปดูเลย ไอ้โรงเรียน
เป๊ะๆ ยังไม่ถึง
ตรงนี้แกก็ตอนแรกแกว่าแกก็จะเอาตรงนี้ แต่ว่าแต่แกก็ยังไม่รู้ว่าจะเอาตรงนี้ แกมาดูแล้วก็คือว่า แรก
แขกเล็ก นี่เอา ไหน อันนี้เอาลงไปให้เขากรอกเลย ลากลงไป เออ แล้วมันเยอะไหม ถ้ามันเยอะต้องเดินไปดูก่อน อันนี้เอาลงไปแต่งเลย เทขายวะ ไม่ ไอ้มะเขือยาวอ่ะ เราเทขายไหม ถ้ามันสวยพอเทขายได้ ถ้ามันไม่เยอะเราก็ลงไปให้เขากรอก
แกแบบว่าของที่แกใช้ในห้องนี่เฉพาะโถส้วมอะ ของที่ตกแต่งข้างใน แล้วอย่างอื่นไม่ได้ราคาหลักหมื่น
โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่อยากจะได้ผักสวยๆ นะครับ ที่ร้านเมืองตลุงผักสดนะครับ พร้อมให้บริการนะครับเนี่ย ขาย 24 ชั่วโมงนะครับ ที่ร้านเมืองตลุงผักสดนะครับ ที่ตลาดสดเมืองสุรินทร์ อยู่แถวๆ หอนาฬิกา หน้าโรง ตรงข้ามโรงแรมเกษตรพันธ์ ตรงข้ามร้าน หน้าร้านเกษตรภัณฑ์นะ ตรงข้ามนะครับ ใครอยากจะได้ผักสวยๆ ก็เชิญได้ครับ ตรงนี้ก็ นี่ฮะ ทำนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ